รอบนี้ขาดผักชีเต็มแล้ว
ผักชีก็หลายหลายพี่น้อง
หมักไผ่หมักมันเด้อพอ
เมนูปลาปิ้งปลาปิ้ง
เป็นปลาเผา
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้พบกับซ่องสาวในพาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องมากินปลาเผาตัวใหญ่ๆพี่น้องเมี่ยงปลาเผาเนาะพันขนมจีนก็ว่าได้พี่น้องเอื้อนคนละแนวคนละอย่างพี่น้องผักของอิสลัดบัวละพาพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดคือเก่า ผักของก็มีนั่นนำผักชีนำเนาะไปลงมือมาสองคนกับพ่อพรมื้อนี้พี่น้อง
จิ้มถั่ว มุมเก่ามุมเดิมไปแล้วพี่น้อง
เออห่อเลย ห่อ มันแบบใดก็ห่อคำน้อยคำใหญ่ก็แล้วแต่เอาเท่านั้น
ตอนมาคุยเด้
สำหรับบ่พรนะคำใหญ่อยู่แล้วพี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องเสียบกันเลย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย ออนไลน์ใหญ่กันห้าง
ยัดคำใหญ่
เสียบ
เบิ้งพี่น้องปลากระป๋อ เผามาใหม่ๆเลยดินี่
น้ำร้อนๆเรื่องดินเนาะ
ตรงเอานี่เนี่ย อืม อืม รอหนังมันก็ พี่น้อง เขาทาเลยพี่น้องเอ้ย
เลือกเนื้อขาวเลย
ได้ขนมจีน ได้แต่ปลาเมื่อกี้เนี่ยได้ขนมจีน
อืม ลืม ลืมขนมจีน
เผามาใหม่ๆเลยพี่น้องเนื้อปลาป้า
ยุงก็หลายพี่น้องฝนตก ฝนตกหากระเช้าเนาะ
คนนี่ ตกแป๊กๆตอนนี้ พี่น้อง
รอบนี้ขาดผักชีเต็มแล้ว
ผักชีก็หลายหลายพี่น้อง อืม ทำเป็นว่าพักมาเป็นสวนมือ ขาย พี่น้องเนื้อปลาปลา
เอาใส่กับผักชีมันหอมเลย
หอมเข้ากันเนาะรสชาติมันจะได้เลย นี่ รอบนี้จะขาดขนมจีนเนี่ย ผสมนั่นจะเก็บพี่น้อง ไม่ได้ผสมประกอบไปด้วย
ไข่มันมันเด้อพอ
เนื้อหวานจ่อยๆเลย ปลาเผามา ใหม่เลย ฮ้อนพี่น้อง เมนูปลาปิ้งปลาปิ้ง
เป็นปลาเผา
รวด
เบิ่งพี่น้อง
งามกันนะผักอันนี้ก็ผักชีนี่เนาะ ปานนั้นผักแต่ให้บ้านเราเลย
ต้นใหญ่ดิ
ต้นใหญ่เนาะ พันข้าวปุ้นเมี่ยงปลาเผาแล้วแต่จะเลื่อนไปเนาะ มื้อนี้แมวบ่มาฝนตก
อืม
กินนี่ก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เอฟ ซี อันผู้ใดอยู่ใกล้เคียงนี่ก็บ่อยากได้แมวไปเลี้ยงนะบ่เนาะพี่น้อง
อืม มาเอาฟรีแล้วพี่น้อง ให้ซื้อ
บ่คิดเงินเนาะ มันหลายตัวแล้วพี่น้อง
เลี้ยงบ่ไหว
อยากไปปล่อยมันก็สงสารมัน
เลี้ยงบ่ไหวเนาะ
เออ
กาดขาวก็มี อืมพี่น้อง หมดตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ความเจ็บบ่
อืม
ผักก็สองก้านแล้ว
ผักชีทั้งหลาย
อืม
ยังดีอยู่ฝนมันหยุดให้เนาะ มันบ่หยุดจะโว้ยฝนอาทิตย์ ปลาตัวใหญ่เลยมั้ย
เบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง
ตกซุมื้อได้ฝนนี่เนาะ
ห้าโมงตกรถ มันเริ่มงานแล้วตกเลยพี่น้อง
ตกใส่เข้าไว้เนาะเข้ากำลังเหลืองเนาะ บ้านเฮา เกี่ยวข้าวลอยน้ำทุกปี
ตอนดำลอยโน่นทุกปี
อืม ตอนดำ แดดฮ้อน ตอนเกี่ยว ฝนตก
เปลี่ยนไปอ่ะ
ตกเหมือนตกปีแบบปกติ เห็นไหม
ครับ
เสาหอแล้วบอกมัน
ทำหอหมด
เอาคนละอย่างละ
หอบ่ได้
ปลาเขาเขา
เอาที่ตอนน่ะ
ผักกระตังหะ เอามาเนาะ
มันเอาไปห่อที่ไหน
เนาะมาให้งามนะ
คือเด่นจงมากุ้ม
เอามาแกนปัญญาเหมือนหอส้มเลย เพิ่นห่ออย่างดี
ธรรมชาติเพิ่น ยุงหลายพี่น้อง
อืมหน่อย
จุ๊บจะจุ๊บจะ
ขันไม่อยากกินข้าวแห้ง
เบิ่งลำก็คือ
ขันไม่อยากกินข้าวแห้งบอกว่าเดินป่าเลย
ตัวใหญ่เนาะ
อยากกินข้าวแห้งคือได้ ตัวใหญ่ทั้งมันเนาะปลา ยามนี้เขาไม่ปลามัน
หลับปากก็ใช่ไหม
อืมแซ่บเนาะ
เอาแบบกำเขาอย่างเงี้ย
และพอเตยเว้ยเนี่ย
มันถึกคอแหละ
เออกับตัวเองอิ่มยุ่งกับอิ่มคือกัน มืดไหมเลยผล เอาจัดการให้หมดเลยแค่ให้หมดเลย ปลาขันม้าอย่างนี้แหละมาพี่น้องมาช่วยมั่งหัว เอาพี่น้องมุนดิปุ้ยพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปแค่หลังไม้นะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีสบายดี
สวัสดี